สวัสดีครับพระเครื่องสยามครับวันนี้นะครับนำสมเด็จนะครับ สมเด็จอินโดจีนนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับเป็นของหลวงพ่อสุพจน์นะครับวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับลูกศิษย์ของสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นะครับว่ากันว่านะครับพระเครื่องชุดนี้นะครับของท่านนะครับผ่านพิธี ร่วมพิธีนะครับปลุกเสกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ ในวาระเดียวกับพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับปี แปดห้า นะครับก็เป็นพระเครื่องพิธีดีนะครับ ที่เข้าเข้าปลุกเสกในหลายๆพิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยหก นะครับท่านก็ได้นำพระเครื่องของท่านนะครับที่มีอยู่นะครับเข้าร่วมในพิธีครั้งนั้นด้วยนะครับที่วัดปราสาทบุญญาวาสปี ศูนย์หก นะครับก็มีสุดยอดหลายเกจิอาจารย์นะครับหลวงพ่อจงวัดต่างนอกนะครับหลวงปู่โตะนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับและเกจิอาจารย์หลายๆรูปนะครับซึ่งพระองค์นี้นะครับก็ปลุกเสกในพิธีชินราชอินโดจีนนะครับก็มีหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหลวงพ่อจงวัดต่างนอกครับและหลายๆเกจิอาจารย์ยุคเก่านะครับซึ่งเป็นพระที่มีประสบการณ์มากมายนะครับเรียกกันว่าสมเด็จอินโดจีนครับอันนี้เป็นพิมพ์ เศียรโตนะครับหรือเศียรบาทนะครับหลังยันเป็นพิมพ์นิยมนะครับอันนี้เนื้อผงแก่ปูนนะครับมีทั้งแก่ปูนและแก่ผงน้ำมันตั้งอิ้วนะครับอันนี้ส่วนมวลสารสำคัญเลยนะครับสำหรับพระเครื่องชุดนี้ที่น่าเก็บสะสมนะครับใช้แทนสมเด็จวัดระฆังได้เลยครับเพราะว่ามี เศษ มวลสารต่างๆนะครับที่แตกหักของของวัดระฆังนะครับและกุเก่าบางขุนพรหมนะครับรวมผสมอยู่ในเนื้อพระรุ่นนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ซึ่ง สำคัญนะครับรอยพวกนี้ต้องมีรอยเหนอะนะครับเนี่ยนะครับรอยเหนอะนะครับตามพื้นผิวนะครับ นี่นะครับรอยเหนอะตามพื้นผิวนะครับ สำคัญมากนะครับ สำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อสุพจน์นะครับและเนื้อจะแกร่งนะครับ นี่ครับเป็นรอยเหนอะเห็นไหมครับ มีรอยเหนอะอยู่นะครับ ตามพื้นผิวนะครับ บางองค์ก็ขึ้นทั้งองค์นะครับรอยเหนอะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่ติดชัดๆนะครับพิมพ์นี้ถือว่าติดชัดนะครับตรงหูนี่นะครับ หูนี้จะเป็นรอยติ่งเลยครับ เดี๋ยวจะพยายามซูมนะครับ นี่ครับ เป็นรอยติ่งนะครับ บางองค์ก็ติดบางองค์ก็ไม่ติดครับองค์สวยๆจะติดนะครับจะติดแบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเป็นรอยเป็นเส้นเลยนะครับติ่งแหลมๆนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับสังคติก็สวยนะครับผ้าสังคตินะครับ สังคติก็จะขึ้นนี่เลยนะครับ นี่นะครับ สังคติขึ้นมาเลยนะครับ เนื้อแก่งมากนะครับ นะครับ เนื้อแก่ปูนนะครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ ด้านหลังจะเป็นอักขระยันต์นะครับคล้ายของสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับเป็นยันยันพุทธซ้อนนะครับขอเรียกว่ายันพุทธซ้อนนะครับ นี่ครับการกดยันนะครับจะลึกลงไปในพิมพ์นะครับบางบางองค์ก็ตื้นนะครับบางองค์ก็ลึกองค์นี้ติดสวยนะครับติดลึกนะครับ นี่ครับ เป็นอักขระยันนะครับพุทธซ้อนนะครับ ยันต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ของเลียนแบบก็มีนะครับ แต่ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนนะครับทำมาไม่เหมือนนะครับ นี่นะครับ การกดยันนะครับ รอยกดนะครับ รอยกดชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เป็นพระแตกนะครับ เป็นเป็นเป็นเนื้อของท่านนะครับ ที่ว่าเป็นคล้ายๆมันแกร่งแล้วเกิดจากการกดแม่พิมพ์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างที่สำคัญนะครับ จะตัดเขาเรียกกันว่าตัดสองขอบนะครับ ตัดสองขอบก็คือจะเป็นรอยปาดนะครับ มีรอยปาด เห็นชัดเจนนะครับ รอยปาด รอยปาดเฉียงๆนะครับ นี่ครับ บางองค์ก็ใช้การตะไบนะครับ เป็นรอยตะไบตะไบตะไบมาครับ นี่นะครับ เป็นรอยปาด ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ ก็ถ่ายจากมือถือครับ พยายามจะซูมให้มันชัดนะครับ ข้อมูลไม่ครบถ้วนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ลองดูด้านนี้ครับ ด้านนี้จะชัดเจน นี่ครับ เป็นรอยปาดเห็นไหมครับ รอยปาดสองขอบนะครับ นี่ครับ เป็นรอยปาดต้องมีนะครับ ต้องมีรอยปาดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการดูเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ การดูพื้นฐานนะครับ เราก็ต้องดูพิมพ์ทรงก่อนนะครับ เราเราหยิบขึ้นมาต้องดูพิมพ์ทรงนะครับ ดูหลายๆอย่างครับ ดูการปาดการอะไรนะครับ สองขอบเนี่ยนะครับ สองขอบ ต้องดูการปาดดูการกดยันนะครับ ก็ นำก็ได้มานะครับ เดี๋ยวองค์นี้ครับจะจัดส่งให้พี่ชายท่านหนึ่งครับ ซึ่งติดต่อมาทาง YouTube นะครับ พี่เขาก็จะหาบูชารุ่นนี้อยู่นะครับ พอดีผมได้เช่าไว้ครับ ก็จะราคาราคาแบ่งปันกันนะครับ รุ่นนี้ก็พันกว่าบาทครับพันห้าพันหกครับ ไม่ข้ามนี้นะครับ ตามตามสภาพความสวยนะครับ ตามสภาพความสวยพระเครื่องนะครับ มันไม่มีราคากลางนะครับ อยู่ที่สภาพพระนะครับ อยู่ที่สภาพพระนะครับ เป็นพระที่มีอนาคตแน่นอนนะครับ เพราะว่าสมเด็จวัดระฆังครับ บางคนผมก็หายากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับสำหรับใครที่อยากได้มวลสารวัดระฆังมวลสารบางขุนพรหมนะครับ ไว้บูชานะครับ ก็เก็บสะสมรุ่นนี้ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับก็มีปิดตาหลวงพ่อบุญชูด้วยนะครับ ก็พอดีครับ ค่ะพี่ที่ติดต่อมาทาง YouTube อีกท่านหนึ่งครับ ก็แบ่งปันให้ผมเช่าบูชาครับ เป็นพระหลักร้อยต้นๆนะครับ หลวงพ่อบุญชูวัดหัวว่าวจังหวัดสิงห์บุรีครับ สุดยอดเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อพวกผงขี้เถ้ากระดูกผีนะครับ ผสมนะครับ และมวลสารต่างๆนะครับว่านต่างๆนะครับ องค์นี้ก็สององค์นี้ก็ชัดเจนครับ ก็แบ่งเช่าก็เช่าไว้นะครับ รับเช่าไว้ครับ ก็พี่เขาติดต่อมาทาง YouTube นะครับ ผมก็ เขาส่งหลักฐานให้ผมผมก็โอนเงินนะครับพร้อมพร้อมเช่าเขานะครับ ก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ เช่าไว้ครับ สงสัยจะต้องเก็บไว้บูชานะครับ เพราะว่ามันราคาไม่ไม่แพงครับ หลักร้อยต้นๆนะครับ ไม่ข้ามห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ แต่เป็นพระเครื่องที่สุดยอดมวลสารนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ที่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ได้ขอมวลสารนะครับ ไปทำพระเครื่องของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองในหลาย ๆ รุ่นนะครับนี่นะครับ สุดยอดนะครับ ลองเปิดประวัติดูได้ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ พระเครื่องนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็พี่ท่านใดนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากติดตามพระเครื่องสยามด้วยนะครับ สวัสดีครับ